สวัสดีครับ พบกับหลักสูตรการเตรียมความพร้อมสำหรับการจดเป็นบริษัทนะครับ ซึ่งผมเบนซ์ทิติกรชัยสิงห์จะเป็นผู้สอนในคอร์สเรียนนี้นะครับ โดยคอร์สนี้เนื้อหาจะพูดถึงเกี่ยวกับกระบวนการการเปลี่ยนแปลงระหว่างบุคคลไปเป็นนิติบุคคลในรูปแบบบริษัทนะครับ จะพูดถึงตั้งแต่ขั้นตอนการจองชื่อบริษัท จนกระทั่งถึงการเตรียมเอกสารในการยื่นจดบริษัทที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า รวมถึงการกรอกเอกสารเพื่อคัดแบบหนังสือรับรอง เอกสารสำคัญต่างๆ ที่ต้องมีอีกด้วยครับ โดยคอร์สเรียนนี้จะเหมาะกับผู้ประกอบการที่ทำในรูปแบบบุคคลธรรมดา รวมถึงบุคคลที่จดแวตแล้วต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นนิติบุคคลนะครับ ในรูปแบบบริษัทจำกัดครับ โดยประโยชน์ที่ผู้เรียนจะได้รับนะครับก็คือ ขั้นตอนการจัดทำเอกสารในการจดจัดตั้งบริษัทนะครับ ซึ่งสามารถทำตามเอกสารตัวอย่างที่เราสอนได้เลยนะครับ รวมถึงข้อควรระมัดระวังนะครับ ในแต่ละขั้นตอนว่าควรระมัดระวังจุดไหนบ้าง เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดในการจดบริษัทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเนื้อหากันแต่ละตอนเลยนะครับ